ศาลสั่งจำคุกครูจุ๋ม 195 วัน จากเหตุทำร้ายเด็กอนุบาล รวม 7 คดี ศาลแขวงนนทบุรีอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการศาลแขวงนนทบุรีเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งหรือครูจุ๋มอดีตครูโรงเรียนอนุบาลชื่อดังในจังหวัดนนทบุรีเป็นจำเลยในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจและข้อหากระทำหรือละเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดการทารุณต่อเด็กศาลได้อ่านคำพิพากษารวม 7 คดีซึ่งจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งจำคุกกระทงละ 15 วันในทุกคดีบางคดีมี 2 กระทงกับ 5 กระทงรวมโทษจำคุกจำเลยทั้งสิ้น 195 วันส่วนคำร้องเรื่องขอสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 ที่ผู้เสียหายทั้ง 7 คดีได้ยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้เงินแต่ละคดีไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทศาลได้กำหนดให้นัดสืบพยานในส่วนแพ่งวันที่ 23 ธันวานี้ขณะนี้ครูจุ๋มจำเลยใช้หลักทรัพย์เดิมเป็นเงินสดยื่นคำร้องขอประกันตัวขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล